ในจักรวาลของ Star Citizen เราจะมียานขนส่งสินค้ามากมาย ทีมงานต้องการสร้างยานขนส่งสินค้าประเภทใหม่ ที่สามารถรองรับการบรรทุกสินค้าได้ทั้งภายในและภายนอกลำตัวยาน และนั่นก็คือที่มาของยานขนส่งสินค้าลำใหม่ครับ Drake Ironclad Drake Ironclad คือยาน multi-crew ใช้ลูกเรือทั้งหมด 6 คน ตัวยานมีการติดเกราะทั้งลำ จุดเด่นของยานคือ มีห้องเก็บสินค้าขนาดใหญ่ ที่ด้านหน้าจะมีแรมป์ที่สามารถเปิดออกเพื่อขนถ่ายสินค้า หรือยานพาหนะภาคพื้นดินได้ หลังคาของยานสามารถเปิดปิดได้ เพื่อใช้สำหรับขนถ่ายสินค้าในอวกาศ หรือใช้สำหรับออกไป EVA Ironclad มีการติดอาวุธไว้ที่หลังคาของด้านหน้า ใช้สำหรับปกป้องสินค้าที่บรรทุกอยู่ด้านนอกของตัวยานได้ และลำตัวของยานยังได้รับการหุ้มเกราะหนาเป็นพิเศษ รองรับแรงกระแทกที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ภายนอกของยานได้รับการออกแบบตามสไตล์ของเดรกครับ เน้นการใช้งานจริง เน้นด้านความแข็งแรงและทนทาน ไม่เน้นความสวยงาม Ironclad แบ่งออกได้เป็น 3 ส่วน ได้แก่ ด้านท้ายของยานใช้เป็นส่วนที่พักอาศัย กลางลำตัวยานเป็นห้องเก็บสินค้าขนาดใหญ่ หลังคาของยานสามารถเปิดปิดได้ และด้านหน้านะครับเป็นแรมป์ทางเข้าสำหรับขนถ่ายสินค้าและยานพาหนะภาคพื้น ที่ชั้น 2 นะครับจะเป็นห้อง Security ระดับสูง ในส่วนของ Command Module สามารถปลดออกจากตัวยานได้เพื่อใช้ในการหลบหนี Ironclad มีทางเข้าหลักทั้งหมด 2 ทางด้วยกัน ได้แก่ ทางเข้าผ่าน Command Module เมื่อเข้ามาแล้วนะครับจะเจอกับทางเดินชั้นลอย เมื่อเดินขึ้นไปจะเจอกับส่วนที่พักชั้นบนสุด ใช้สำหรับชมวิวรอบทิศทางได้ และถ้าเดินลงไปด้านล่างจะไปยังส่วนที่พักอาศัยของลูกเรือ อีกทางเข้าหลักก็คือผ่านทาง Cora Airlock ใช้สำหรับเข้าออกยานเมื่อเทียบกับ docking ของสถานีอวกาศครับ ส่วนท้ายของยานจะมีห้องเครื่องยนต์และ Command Deck ห้องนี้ไม่ใช่ห้องควบคุมยานนะครับ แต่จะเป็นสถานีควบคุม Tractor Beam โดยสามารถมองเห็นด้านหน้าของยานได้ ใช้สำหรับดึงสินค้าเข้าในยานครับ ส่วนกลางยานชั้นล่างของยานนะครับ จะประกอบไปด้วย Cover Area ใช้สำหรับเก็บยานพาหนะขนาดเล็ก และ Main Cargo Hold ครับ ส่วนหัวที่ชั้น 2 ของยานนะครับ ส่วนนี้จะเป็น CQ Cargo Area บริเวณนี้จะเข้าถึงได้ยากกว่าส่วนอื่นๆ โดยได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากห้องเก็บของกลางของตำรวจครับ จะมีช่องเก็บสินค้าที่มีมูลค่าสูง เหมาะกับสินค้าขนาดเล็ก ที่ต้องการความปลอดภัยเป็นพิเศษ และยังสามารถเข้าไปที่ป้อมปืนหลักกับป้อม Tractor Beam ทางด้านหน้าได้จากทางส่วนหัวนี้ด้วยครับ นอกจากนี้ยังมี Drake Ironclad อีกหนึ่ง variant นะครับ ซึ่งยังไม่มีชื่อเป็นทางการ ดังนั้นก็จะขอเรียกว่า Drake Ironclad Assault ไปก่อน โดยจะเป็นยานขนส่งทางทหาร สนับสนุนการโจมตีภาคพื้นดินครับ โดยจะติดป้อมปืนที่บริเวณด้านหน้าและด้านล่างเพิ่ม ปรับพื้นที่เก็บสินค้าด้านหน้า เพื่อใช้บรรทุกยานพาหนะภาคพื้นดินขนาดใหญ่ เช่น Nova Tank และลดขนาดของ Main Cargo Hold ลง เพื่อเพิ่มพื้นที่เป็น Repair Facility แทนครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องภายในของ Polaris ครับ ตอนนี้การสร้างห้องส่วนใหญ่ภายในยานเสร็จแล้ว จะเหลือประมาณ 2-3 ห้องที่ยังอยู่ในขั้นตอนของ White Box แต่ห้องอื่นๆตอนนี้เป็น Grey Box เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนที่เป็น Grey Box เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้แก่ห้องบังคับการ ทางเดินหลัก ห้องพักอาศัย ห้องเก็บสินค้า ห้องตอร์ปิโด และป้อมปืนทั้งหมดครับ ส่วนห้องที่ยังอยู่ในขั้นตอนของ White Box นะครับ คือห้องขังและห้องพยาบาลครับ ในส่วนของห้องตอร์ปิโด ทีมงานให้ความสำคัญกับห้องนี้มากนะครับ เพราะต้องทำการออกแบบให้ผู้เล่นรู้สึกดี และสนุกไปกับระบบการบรรจุและการยิงตอร์ปิโด ปัญหาที่พบในตอนนี้ก็คือบริเวณการบรรจุตอร์ปิโดที่ชั้นล่างด้านหน้าของยานนะครับ ทีมงานยังไม่พอใจกับการออกแบบในปัจจุบันนี้ ซึ่งยังจะมีการปรับแก้ไขอยู่ และอย่างที่หลายท่านทราบแล้วนะครับว่า Polaris ได้มีการออกแบบใหม่มาแล้ว โดยหนึ่งในห้องที่ได้รับการออกแบบใหม่คือ Bridge ห้องบังคับการครับ จะถูกปรับให้มีขนาดใหญ่ขึ้นมาก จุดประสงค์เพื่อสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้เล่นที่ได้มาสัมผัสกับยานลำนี้ และจำลองบรรยากาศชีวิตของทหารที่ได้มองจากหอบังคับการเรือรบขนาดใหญ่ และอีกหนึ่งเหตุผลหลักๆเลยก็คือ เพื่อรองรับกับระบบการเล่น multi-crew ในอนาคตครับ ส่วนอื่นๆที่ได้รับการปรับปรุงเพิ่มได้แก่ hangar และป้อมปืน โดยสำหรับป้อมปืนนะครับจะมีการเพิ่มขนาดขึ้น ถึงแม้ว่าอาวุธหลักของ Polaris จะเป็นตอร์ปิโดไซส์ 10 ก็ตาม แต่ก็ยังต้องมีปืนที่สามารถต่อสู้กับยานขนาดใหญ่ลำอื่นๆได้ด้วย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้ป้อมปืนนี้ทำลายยานลำใหญ่อื่นๆได้เสมอไป ส่วนใหญ่จะใช้ในกรณียิงสนับสนุนมากกว่า สำหรับข้อมูลอื่นๆ จะมีการนำเสนอเพิ่มเติมอีกในภายหลังครับ Polaris มีเป้าหมายจะเปิดตัวในช่วงงาน IAE ปีนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับชมเนื้อหาใหม่ๆที่น่าติดตามอีกมากมายครับ หากท่านใดยังติดขัดหรือสงสัยอะไรในตัวเกม Star Citizen สามารถสอบถามได้ในกลุ่ม Star Citizen Thailand หรือจะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้เลยครับ สวัสดีครับ